สวัสดีฮะ สวัสดี ลูกค้าบ้านปลาคาร์ฟนะครับ วันนี้โดนอุ้มมานะครับ น้องลูกค้าอุ้มมาดีปลาที่บ้าน ตายไปตัวหนึ่งนะก็มาดูว่า จริงๆแล้วปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นะ
ไหนอ่ะ เออ โอ้โห น่าจะมาตั้งนาน
ว่างอะดิ
เสียดาย
เรื่องมันเยอะวันๆเนี่ย
อืม
ไม่ได้ล้นไม่ได้ น้ำมันหนืดแล้วเนี่ย ใหญ่มาก50 เซนแล้วมั้ง
ยาวเหรอ
ประมาณนั้นตัวใหญ่สุดก็50กว่า
เนี่ยไอ้
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงผมพากย์แล้วนะครับ ไม่ใช่เสียงดิบ ก็คุณแม่เขาก็เก็บปลาไว้ให้นะครับ แต่ว่าเมื่อเช้านี้ คุณแม่เขาอยากรู้ว่าทำไมท้องมันถึงได้ใหญ่โตมากมายก็เลยผ่านะครับ สิ่งที่เจอก็คือจะเจอเป็นไข่ค่อนข้างเยอะมากนะฮะ แล้วก็เรื่องง่ายๆก็คือชันสูตรแหล้วเนาะ ก็ดูว่าตามเนื้อตัวมีร่องรอยอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ทุกเกล็ดนะครับ ดูทุกเกล็ดดูทุกซอกนะฮะ เปิดเหงือกดู ก็ไม่พบความผิดปกติอะไร ก็ ตอนนี้เลยก็สันนิษฐานว่าเกิดจากอาการจุกไข่ตายล่ะนะฮะ จุกไข่ตาย ค่อนข้างจะชัดเจน ตอนนี้ แม่บอกว่าเมื่อเช้าก่อนที่จะเจอเนี่ย มันคือปลาเนี่ย มันมีอาการเหมือนกระโดดกันไปมา ผมก็เลยไปดูว่า เอ๊ะ มันมีปรสิตหรืออะไรเกาะตัวปลาหรือเปล่า แต่สิ่งที่เจอนะฮะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเม็ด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 อยู่นะครับ มันคือไข่ปลา ก็ มาตรฐานโคนันฮะ บอกเลยว่า ปลากระโดดเนี่ยน่าจะเกิดจากการไล่กินไข่ของน้องตัวนี้แหละ แล้วน้องก็คงจะพยายามอั้นไว้จนกระทั่งสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ ก็คือสันนิษฐานแบบให้ฟังกันง่ายๆเลย เนาะ ตอนนี้พอช่วงจังหวะที่ไล่ไปไล่มาเนี่ยเศษ ไข่มันก็มีกระเด็นขึ้นมาบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะติดอยู่ตามขอบบ่อขอบอะไรพวกนี้ นะฮะ เพราะนั้นก็เลย มั่นใจว่าไม่มีโรคแน่นอน สบายใจได้ แฮปปี้ครับ